บูมหมูทะกอดสุนัขร่ำไห้ชีวิตสิ้นหวังเพจโดนปิดตัดช่องทางทำมาหากิน คนแห่ส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก แห่ส่งกำลังใจให้เมื่อบูมหมูทะหรือยุทธภูมิแก้วเข้มเจ้าของเพจดัง เทยกะทะ ที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ข้อความที่ทำเอาหลายคนเป็นห่วงอยู่ไม่น้อย โดยบูมได้กอดกับสุนัขสุดที่รัก อย่างหมูทะและเป๊ปซี่ร้องไห้หลังเพจ เฟซบุ๊ก โดนปิดโดยไม่รู้สาเหตุ โดยบูมหมูทะได้โพสต์ข้อความว่ามันสุดแล้วจริงๆมันไม่ไหวที่จะเก็บไว้คนเดียวแล้ว เหนื่อยมาก ท้อมากแต่ก็ต้องทำตัวแข็งแรงตลอดเวลา เพราะเป็นหัวหน้าครอบครัว หัวหน้าลูกน้องอีกหลายชีวิต เพจโดนปิดก็เหมือนโดนตัดแขนตัดขาตัดช่องทางทำมาหากิน ใครถามบูมก็บอกโอเค บูมไหวเพราะกลัวทุกคนเป็นห่วงแต่จริงๆแล้วบูมไม่ไหว ไม่ไหวเลย ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก